เพิ่งจะได้อ่าน patch note 3.2 เต็มๆ ไอตอนแรกเนี่ยที่เข้าใจว่าตัว limit 3 คนนี้ Seele Blade Fuxuan เนี่ยจะอยู่ในตู้ถาวร ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ เขาแค่เอามาอยู่ในตู้ rate up ให้เราเลือกว่าอยากได้ 7 คนไหนจาก 10 คนนี้ มาเป็นตัวหลุด rate ประจำ ID เรา มาเป็นแบบกองของตัวหลุด rate จะหลุดได้ตัวไหนก็ไม่รู้ และในร้านค้าตัวละครเนี่ยที่มันมีตัวตู้ถาวรมาให้เราเลือกซื้อพร้อมกับเหมยกับหลัวชาเนี่ย ก็ไม่มี 3 คนนั้น แต่ว่า light cone เนี่ยทั้ง 5 คนที่เป็นตัว limit มาร่วมกิจกรรมรอบนี้ มี light cone ให้แลกทั้งหมดเลย 5 คน เขาบอกไว้ในไลฟ์ว่าไอของที่ใช้แลกร้านค้า light cone เนี่ยจะมีให้ใน BP แต่ก็ไม่ชัวร์ว่าใน BP มันจะให้ไว้กี่อันนะ จะพอแลกสักอันหนึ่งหรือเปล่า แล้วก็ตัวละคร limit ต่างๆ ที่มาร่วมกิจกรรมรอบนี้ที่เป็นให้แลกในร้านค้าก็ดี หรือจะเป็นที่ให้เราเลือกเป็นตัวหลุด rate ประจำ ID ก็ดี เขาเขียนไว้ด้วยว่าช่วงแรกในช่วงแรกทั้ง 2 อันเลย ก็ไม่แน่ใจว่าไอตัว limit เนี้ยมันจะอยู่ให้ตลอดหรือเปล่า แต่คิดว่าถ้าเขียนแบบเนี้ยน่าจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างแหละ หลังจากแบบผ่านไปสักระยะหนึ่ง คนที่เปิดตัว limit ขึ้น E6 ไปแล้วก็สบายใจได้ เขายังคง keep ความเป็น limit ละมั้ง